สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูถั่วนะคะ เราจะดูลักษณะถั่วที่เราจะนำไปคลุกเชื้อเนี่ย เราจะต้องตรวจสอบดูก่อนว่าแห้งดีหรือยังนะคะ การแห้งของถั่วก็คือเราดูแล้วว่าไม่มีเงาน้ำนะคะ เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ถั่วที่เราต้มสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอามาผึ่งลมนะคะ เปิดพัดลม เป่าให้แห้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ไม้พายนะคะ คนไปคนมาแบบนี้เลยค่ะ ใครมีกระด้งนะคะ แนะนำเป็นกระด้งเลยค่ะ เพราะว่าไม้ไผ่เขาก็จะดูดซับความชื้นจากเมล็ดถั่วไปได้นะคะ วิธีง่ายๆเดี๋ยวให้ดูกันเลยนะคะ ดูกันใกล้ๆแบบนี้นะคะ คือมันจะต้องเป็นถั่วด้านๆนะคะ แบบไม่เห็นเป็นเงาของน้ำอะค่ะ ลักษณะแบบนี้ก็คือแห้งหมาดแล้วนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ พยายามเก็บเปลือกถั่วออกให้หมดนะคะ เท่าที่เราจะทำได้นะคะ ก็จะทำให้เชื้อของเทมเปนะคะ เดินได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวเชื้อเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะทะลุผ่านตัวเปลือกถั่วได้นะคะ อันนี้สำหรับมือใหม่ขั้นพื้นฐานนะคะ ให้เริ่มต้นจากการทำถั่วเหลืองซีกนะคะ แบบชนิดที่ลอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ จะง่ายที่สุดเลยค่ะ ส่วนถ้าใครไม่มีเวลาทำนะคะ สามารถทักมาที่เพจของร้าน DCR Healthy Food ได้เลยค่ะ เรายินดีจัดส่งทั่วประเทศนะคะ ส่วนถ้าใครอยากจะลองทำเองนะคะ เราก็มีคลาสนะคะ แบบจัดเต็มให้เลยค่ะ สามารถดูได้ทุกขั้นตอนเลยนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่เคยทำนะคะ หรือว่าคนที่สนใจอยากจะทำแล้วก็อยากจะมีอาชีพเสริมนะคะ ก็แนะนำทักเรามาได้เลยค่ะ อย่างนี้นะคะ เห็นเปลือกแล้วนะคะ หยิบออกได้เลยค่ะ พยายามเอาเปลือกออกให้หมดนะคะ เราก็จะได้เทมเปที่สมบูรณ์นะคะ ค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ ใครสนใจที่จะเรียนทำเทมเป้นะคะ สามารถสอบถามเข้ามาที่เพจเราได้เลยนะคะ DCR Healthy Food ค่ะ สวัสดีค่ะ